สวัสดีค่ะ สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องก็ มามากินข้าว บ่มีหยังกินตำบักถั่วอีกเลย คืออยากปองปลาให้ทิพย์น้อยไปซื้อปองปลาฮะ ผักกับก็บ่มีบ่อยากกินบักกะทินมันเหม็นปาก ที่ขั้นทุกแขว แนมหาผักกับอีแม่ผักกระโดนมีอยู่แม่
ก็มีแล้วโคตรเลยก็ผนึกนะ
อืม หมกปี้ก็มีปะ
ปีนกอไปขายไปเลย
อืม แม่เพนหมักปี
เนาะ ดีแล้ว
นี่เป็นหมักปีอย่างหมักปีพี่น้อง
ขอมันลัง
แม่เขาตัดไปขายมาละ เอ็มกินดูแม่
กิน อิ่มสิดา
อืม
สำหัวลิง
ป่งซะหน่อยแม่เลี้ยงน้องตัวนี้ มันตายแล้ว
เออโป่งเสย
อย่าไปหักมันเด้อ
ปลามันแล้วบาดันสะออก ปลามันขึ้นมาแล้ว
ผักคะมีบ่เนาะ
อีโอ่งปากเวทอีโอ่งโอ้ย
ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
มันเราเป็นในโอ่งได้
ฮ้อนฮ้อน
ลักไล่ก็บ่ได้ลักไล่ แล้วมักว่า อันเอียง เราไม่ทงสิบสามทงเศร้าบัดเขามาอีรีว่าบ่ได้เด้เศร้าหา ว่าอีโอ่ง ลงรถแล้วก็เขาก็ซื้อโลดโอ้ย รถโลด
แม่กินปลากระป๋องบะ
เอาลูก มันกินข้าววะ
ปลากระป๋องข้างข้าว
อืม อืมแม่เลย สบายดีลุงป้าเนี่ย
ไป
จะกินทางขนมเหวียน มือกับบตักจับเด้อมือกินดินบ่เด้อ
ว่าสิตัดให้ได้นี่
มือกินดินแม่ป้อน
เป็นเล็บยาว
ยาแม่ป้อนแม่ป้อนเนาะ คือเราบ่อยากซะดอก กินหยังขนมเวียดนะพี่น้องเอ้ยทิบน้อยนะ
อืม
กินนี่น้ำนองได้กินอีกอะ มันพาบกินโอ้ยขอโทษว่า โอ๊ยเสียแล้วล่ะ เห็นแล้วมันบกิน
พี่น้องบ้านเนี่ยก็กินเส้นกะ
เดี๋ยวทำกิน ไม่ต้องเล่นจิ๊บข้าวแม่
พี่บอกมาตำถั่วค่ะ แมลงหาหล่อน้ำไม้ต้มก่อน
นี่เป็นมะกอ
อืม
ผักต้ม
ยัง ไปไปน้ำเย็นมากินลง
ไอ้วงว่า
มาคำหนึ่งมา
ไอ้วงว่าบ่ได้เมื่อเวียงบ่ไอเคยตายบ่ได้ พอไปยองคำตายแล้ว เป็นเขียนมา ห่างกันแล้ววะงอนกับบ่มีว่าบ่ได้ชนน้ำไผแล้ววะ เขาก็เอาเมียใหม่เลย
ไม่ได้ตาย
พอไปยองคำ
พอล่าสุดนี้
อืม
เอามาลูกเอาอีกมา
แม่นแล้วนี่แหละพวกเก่าตายไปโดน
นะลูกอ่ะ เอานะ นาง
ไอ้ป้อนข้าวจี้จนจะเบิดก้อน กินอยู่ตลาดนี่
ปวดไปโรงเรียนติบหน่อยนะพี่น้องเลย ให้ ให้ไปตลาดได้ไหมเท้าเดินทางไปขายพัก หากลับมา บ่อยากไปโรงเรียนป่ะ เป็นหยัง
นั่นนะ
เก็บ น้อยขึ้นน้อยขึ้นมาข้าวบ่
แมวอีกดู ปลากระป๋อง
กระป๋อง เอาอีกบ้า
โดย
ไม่ได้กินโดนเลยเนาะ เออเอาเขากัน
อืม
เราจะกลับ
แกะ
เอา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 
แกะหน่อย แกะ
ข้าวกินข้าว ว่านี่ก็ตำหมักถั่ว <coughs> กินแต่ปลากระป๋องผัดอย่ามันเลี่ยนเราเลยตำหมักถั่วมาแก้มน้ำ บ่ค่อยกินกับปองปลา บ่ค่อยหมักเป็นไร โดนโดนกินเถอะหนึ่งไม่ยังไง ใช่มอนเสียงงง หืม ให้เจ้ามอนเสียงลูก เก่งหลายอืม เอาไอ้บอกเขาเนี่ย อืมอืมอืม อ่ะ มึงระบอกแม่เด้อ มาแข่งกับบไดไปเบิ่งแต่จริงอะพักเต็มอยู่มากระทินก็มีมันบ่อยากเหม็นปาก นางมอนลงไปนาง
คือบอกมากินกินลงเบิ้ง ยอดวางใต้บอกว่า
หืม
ดีท้องดีใส
อืม
กินแล้วกินแล้วก็ระบายตด
กินผักนะคันมาสองมือ นั่นแหละไปกินไปกินทอดมาหาหกมือไง สองคืนมาอยู่ค่ำมือกินนะ ฮะเป็นยังวะ
กูคนกินแล้วตดบนคืน
เป็นย้อนบ่ได้กินท่อมบ่หรือว่าเป็นย้อน อยากท่อมบ่วะ
อืมสามเซน
บ่บ่เซ็นแล้ว
ยาโลดยา
บ่เซ็นแล้วแม่
เออจะกินดูหลาย กินได้ เออ
คันกับต้นกระโตสองคืนแหละ
ต้องกินผมเศร้าโลด
หึบ่กินแต่วันอาทิตย์โพ
มีสุขภาพหลายคน ยา กินยา
ไอ้บ่ลูก
กินคนทุกคน
มาแล้ว พอแล้ว ไปก็อิ่มแล้วฉันจะเอ้ย <coughs> มื้อนี้แหละกินหลายปกติแต่ละมื้อคือว่าบ่ได้กินหลายมื้อนี้เพิ่นกินหลาย อืมเราสิปั่นเครื่องนั่นนี่
ได้น้ำผมได้สิปั่น
ฮะ
ตอนนี้ได้น้ำแล้วนี่
ต้นกล้วยแม่เขางามงาม อืมอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้นี่เด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตาม เฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงมาสุขคม
กำลังแหกไปในกระติก
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย คุณแม่คนนี้สอบพักจะไปขายตลาดพี่น้องเอ้ยนี่พักยังเกาะ กะเพรา
เข้าจ้า
ไปตลาดอยู่กูมือขายผักกะเพรากะเพราเก็บแถวหัวแถวสวนอยู่ไรนี่ เขายังบ่ได้เลาะหัวสวนเป็นทิศละ มื้อแรงว่าสิเลาะ มาติดตามกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้นะพี่น้องขอบใจหลายๆแล้วพบกันใหม่จ้า